สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวงานติดตั้งไฟ Ambient Light ในรถ ซี แอล เอ นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ Ambient Light ตรงรุ่นสำหรับรถ Benz ซี แอล เอ นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็จะมีช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์ซึ่งของเดิมจะเป็นแบบนี้ครับ ของเดิมจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จะไม่มีไฟนะครับ เราก็เปลี่ยนใหม่เป็นแบบนี้เลย ทั้งหมด ห้า จุดนะครับ ก็จะมีช่องแอร์ทั้งหมด ห้า จุด นะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลาง สาม โอเค แล้วก็จะมีเส้นยาวนะครับ เส้นยาวอยู่ตรงคอนโซลนะครับ คอนโซลกลาง แล้วก็จะมีสองพื้น สองจุดข้างหน้านะครับ แล้วก็ที่มือเปิดครับ นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยน part นะครับ ไม่ใช่ใส่เพิ่มนะครับ เปลี่ยนตัว silver นะครับ ตัวครอบตรงที่ปรับเบาะเลย นะครับ ใช้เปลี่ยนเอาครับ นะครับ สี่ประตูเหมือนกันครับ เป็น part ตรงรุ่นนะครับ ก็เป็นข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ ใส่เพิ่มได้เลยนะครับสำหรับรถอ่าสำหรับ Benz ซี แอล เอ จี แอล เอ นะครับ ตัวนี้จะใส่ด้วยกันได้นะครับ โอเค สามารถเปลี่ยนสีไฟได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจอเล็กนะครับ จอเล็กเราจะใช้ฟังก์ชันเป็นการกดปุ่มเปลี่ยนไฟนะครับ ถ้าเป็นจอใหญ่มาแล้วเราสามารถ control ที่หน้าจอ original ได้เลยนะครับ เปลี่ยนไฟรถ ผ่านหน้าจอ original ได้เลยนะครับ อันนี้เราใช้กดปุ่มเอา โอเคครับ ถ้าสนใจยังไงนะครับ ฝากคอมเมนต์ หรือทักมาถามใน ไอ ดี ไลน์ ที่ผมทิ้งไว้ใน ไลฟ์ใน YouTube ได้เลยนะครับ ลักษณะไฟก็จะประมาณนี้